ง สนับสนุนโดย แมคค r อรี่ ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกันกับคุณปิงประกิตในช่วงนี้นะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตมุมมองเซ็ตนะคะ มุมมองทองคำแล้วก็มุมมอง เซ็ต ห้าสิบ รวมไปถึงตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะคะ มาที่ตลาดบ้านเราก่อนเลยนะคะ จะสิ้นไตรมาสสาม อ่า พันหกร้อย น่าจะรับอยู่ไหมคะ
เอ่อ น่าจะเอาอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้มันมี point หนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือ เรื่องของวิกฤตการขาดแคลนพลังงานนะครับ ในไทยยังยังยังไม่เห็นชัดมาก แต่ตอนนี้ที่ยุโรปเขาใช้คำว่า European Energy Crisis นะครับ คือมันเกิดเหตุการณ์จากการที่โลกก่อนหน้านี้เนี่ยเน้นไปที่ด้านของ Green Energy ถูกไหมนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ความต้องการใช้ตัวถ่านหินเนี่ยเขาก็ลดลงนะพอความต้องการใช้ถ่านหินลดลงก็เลยการ การ ผลิตถ่านหินเนี่ยมันก็ drop ลงไป แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อโลกหันกลับมาใช้พลังงานที่มันสะอาดมากขึ้นก็คือเรื่องของแก๊สธรรมชาติ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ที่มันดีดตัวพุ่งขึ้นมารุนแรงมากหลังจากที่ผ่านพ้นตัววิกฤตโควิดขึ้นมาได้พอผ่านพ้นวิกฤตโควิดขึ้นมาได้มัน pent up demand เนี่ยมันทำให้เกิดความต้องการการใช้แก๊สธรรมชาติสูง นะครับแก๊สธรรมชาติมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ก็คือสต็อกของแก๊สเนี่ยมันเลยลดลงอย่างรุนแรง นะครับพอสต็อกลดลงอย่างรุนแรงปรากฏว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว และหนาวปีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของลานิญาที่อาจจะเห็นภาพการหนาวที่รุนแรงกว่าที่เคยเกิดขึ้นมาในรอบหลายปี นะครับสต็อกน้ำมันสต็อกน้ำมันลงจุดต่ำสุดแต่หน้าหนาวฤดูหนาวเนี่ยกลับมาแรง ตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดความต้องการการใช้แก๊สเนี่ยนะครับสูงมากๆตอนนี้กลายเป็นภาวะขาดแคลน นะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการผลิตตัวไฟฟ้าเนี่ยพวกโรงไฟฟ้าที่ใช้แก๊สในการเอามาผลิตเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเหมือนกันนะครับเลยทำให้อย่างในจีนเองเนี่ย ในหลายมณฑลนะฮะต้องเริ่มจำกัดให้หลายโรงงานเนี่ยจำกัดการผลิตละ
ค่ะ
เมื่อหลายโรงงานจำกัดการผลิตเมื่อรวมกับสถานการณ์ก่อนหน้านี้ supply disruption ก็จะยิ่งรุนแรง นะครับ
ค่ะ
ยุโรปเองนะครับตอนนี้หนักมากนะในแง่ของการเอาแต่ความต้องการแก๊สนะครับก็ทำให้ราคาแก๊สพุ่งขึ้นไป ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันจะเป็นบวกกับกลุ่มพลังงานบ้านเรา
อืม
นะครับแล้วเมื่อแก๊สพุ่งขึ้นนะครับทำให้ราคาสินค้าอื่นๆพุ่งขึ้นตามโภคภัณฑ์เงินเฟ้อมาความกังวลเรื่องดอกเบี้ยมันก็จะมาด้วยมันก็จะดีต่อกลุ่มธนาคารพาณิชย์บ้านเราอีกอยู่ดีนะฮะสองกลุ่มนี้รวมกันก็ไม่ได้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ SET Index ลงยาก นะครับก็
ค่ะ
SET Fifty ในช่วงเวลานี้เราก็เน้นการเปิดหน้า call ย่อมาคือ call ดูได้เปรียบกว่าแล้วก็ถ้าอยากจะ call ตัวหุ้นเลยเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับเช่นพวก call ในบ้านปูปตท อี พี หรือกลุ่มเปิดหน้า call ในพวกของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับน่าสนใจนะแม้กระทั่งการเล่น block trade ในกลุ่มพวกนี้นะครับ ในขณะเดียวกันภายใต้สถานการณ์นี้เนี่ยมันจะไม่ดีกับต่างประเทศระดับหนึ่งนะฮะทำให้ภาพของ เอส พี เอ็กซ์ กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยพวก เอส แอนด์ พี กับตัว NASDAQ เนี่ยมีโอกาส drop ลงมาได้ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่า พวกกลุ่มหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเขาจะไม่ค่อย happy นะครับเวลาพวกกลุ่มหุ้น cyclical มาเนื่องจากราคาพลังงานแล้วก็เงินเฟ้อมาเนี่ยเราก็เน้นไปที่หน้า put ในส่วนของ เอ็น ดี เอ็กซ์ กับ เอส พี เอ็กซ์ แต่ส่วน ดี เจ ไอ ดาวโจนส์เนี่ยจะเป็นเน้นหน้า call นะครับเพราะว่าใน ดี เจ ไอ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นพวก cyclical เยอะนะครับมันเป็นพวกหุ้นวัฏจักรเยอะอ่ะแล้วก็เน้นหน้า call ดี เจ ไอ put เอส พี เอ็กซ์ แล้วก็ put เอ็น ดี เอ็กซ์ นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถ call set ห้าสิบได้แล้วก็ put ตัวของ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ได้นะคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะส่วนทองคำนะคะ มุมมองเป็นยังไงบ้างสิ้นไตรมาสสามนี้นะคะ
ค่อนค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างยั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 งต้องระมัดระวังเพราะว่า เอ่อทิศทางของเรียวยิวเนี่ยมันกำลังพุ่งขึ้นนะครับผมคิดว่าทองคำตอนนี้มันอาจจะยังอยู่ในช่วงของภาวะสลบเหมือดอยู่นะก็คงต้องรอไปสักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบคุณคุณปิงมากๆเลยสำหรับมุมมองในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ ก็สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ มีมุมมองเชิงบวกนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเก็งกำไรขาขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เซ็ต ห้าสิบ หรือแม้แต่ใครที่จะ long call ตัวของ ดี ดับเบิลยู ที่ล้อไปกับดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ มีตัวของ เอส ห้าศูนย์สองแปด สี่ สองหนึ่ง หนึ่งสอง บี ค่า clearing ศูนย์ ค่า clearing นะคะ สิบห้าจุดห้า ค่า sensitivity ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะคะ สามารถ long call เอส ห้าสิบ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราได้ค่ะ ส่วนตลาดต่างประเทศนี่ยังมีปัจจัยเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นกลยุทธ์การ put นะคะ ก็คือเก็งกำไรขาลงนะคะ โดยเฉพาะตลาดฝั่งของสหรัฐอเมริกา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index จะมีตัว เอส พี เอ็กซ์ นะคะ ของค่าย สองแปด Macquarie เราสามารถที่จะเก็งกำไรภายใต้พอร์ตที่เปิดขึ้นกับ พอร์ตหุ้นโบรกไทยเนี่ยแหละค่ะ แต่ไปเลือกที่ตัวดัชนีนะคะ ตัว เอส พี เอ็กซ์ ค่ะ เก็งได้ทั้งขาขึ้นขาลง แต่ว่าวันนี้คุณปิงมองตลาดสหรัฐลงนะคะ เราก็อาจจะไป put กันที่ตัว เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สองแปด พี สองหนึ่งหนึ่งสอง สี่ นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นของค่าย สองแปด Macquarie มีค่า gearing สิบจุดเจ็ด sensitivity ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วเลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ มีทั้งตลาดหุ้นไทยนะคะ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ มีทั้ง ตัวของหุ้นรายตัวนะคะ และที่สำคัญค่ะมีตลาดฝั่งของต่างประเทศนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะของสหรัฐอเมริกาฮั่งเส็งของฮ่องกงด้วยนะคะ ท่านสามารถที่จะเก็งกำไรได้หลากหลายตลาด และเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตการลงทุนของท่านนะคะ ติดตามทำความรู้จักเพิ่มเติมได้นะคะ ทาง ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี